ในช่วงปี 2024 คาดว่าพระโอรสของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่ 2 และครอบครัวของพระองค์จะใช้จ่ายเงินไปเกือบ 1.1 ล้านปอนด์ในการเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ 170 ครั้ง แต่สำหรับพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นปู่ของอาชี ลิลิเบต จอร์จ ชาร์ลอตและหลุยนั่นยังไม่เพียงพอ ตามรายงานของนิตยสารเฮลโลราชวงศ์มีแผนที่จะลงทุนซื้อเฮลิคอปเตอร์ใหม่2ลำหลังจากมีรายได้ประจำปีอย่างเป็นทางการเพิ่มขึ้นกว่า 45 ล้านปอนด์ เฮลิคอปเตอร์เป็นเครื่องมือสำคัญมากสำหรับการเดินทางของเรา เจ้าหน้าที่พระราชวังกล่าวกับสำนักข่าวอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ 25 กรกฎาคม เฮลิคอปเตอร์เป็นเครื่องมือที่มีความยืดหยุ่นสูง ช่วยให้กษัตริย์และสมาชิกราชวงศ์สามารถพบปะกันได้ทั่วสหราชอาณาจักร แม้ว่ากษัตริย์ผู้ทรงห่วงใยสิ่งแวดล้อมจะถูกระบุว่าแพ้การเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์โดยแหล่งข่าวในการบรรยายสรุปโครงการมอบทุนของรัฐบาล แต่โมเดลใหม่จะสามารถใช้เชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืน 50% ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของอุตสาหกรรม แหล่งข่าวใกล้ชิดราชวงศ์กล่าว การเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์เป็นปัญหาที่ยุ่งยากสำหรับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าชายวิลเลียม กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าชายวิลเลียมพระโอรสของพระองค์เห็นด้วยในเกือบทุกเรื่อง ยกเว้นการใช้เฮลิคอปเตอร์อันที่จริงสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งสิ้นพระชนม์ในเดือนกันยายน 2022 และพระโอรสองค์โตของพระองค์ต่างก็มีเรื่องขัดแย้งกับเจ้าชายวิลเลียมเกี่ยวกับการใช้เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวในการขนส่งครอบครัวของพระองค์ไปทั่วสหราชอาณาจักร นิตยสารเฮโลรายงานเมื่อวันเสาร์วันที่ 27 กรกฎาคม พ่อของจอร์จชาร์ลอตและหลุยซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะนักบินที่มีประสบการณ์ถึงกับทำให้ราชินีไม่พอใจเมื่อเขาขัดคำสั่งของพระราชินีไม่ให้บินเฮลิคอปเตอร์พาครอบครัวของพระองค์ไปยังแอนเมอร์ฮอนซึ่งอยู่ห่างจากพระราชวังเคนซิงตัน 115 ไมล์ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดตามหนังสือเรื่องแคทเธอรีนเจ้าหญิงแห่งเวลส์ซึ่งเขียนโดยโรเบิร์ต จ็อบสัน กษัตริย์ทรงยืนกรานว่าสามีของเคท มิดเดิลตันต้องลงนามในเอกสารอย่างเป็นทางการยอมรับความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบเต็มที่ต่อการกระทำของตน